สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็คือเช้าวันพุธนะคะ เวลา เก้าโมงครึ่งนะคะถึง สิบโมงครึ่งนะคะ เจอกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กนะคะก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ แต่คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนเรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมีแบบไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เด็กๆนะเตรียมสมุดนะคะ จดวิทยาศาสตร์ให้พร้อมนะคะ อุปกรณ์การเรียนนะ เพื่อที่จะไปเรียนกับครูกิ๊กกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะอ่าเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะอ่าเรามาทบทวนนะคะ เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังกันก่อนเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยนะคะว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ มีกี่ประเภทเนาะสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ มีห้าประเภท เด็กๆจำได้ไหมหนึ่งนะคะ กลุ่มของปลานะคะสองนะคะ กลุ่มของสัตว์ปีกนะคะสามสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะสี่สะเทินน้ำสะเทินบก และห้าสัตว์เลื้อยคลานค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆยังจำได้กันอยู่ใช่ไหมคะอ่าเรามาดูกันนะคะอ่าสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ มีหลายกลุ่มเลยที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็มีกลุ่มปลา กลุ่มสถานสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนก และก็กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ แต่ละกลุ่มนะคะก็จะมีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้นะคะ ก็คือจะแตกต่างกันไปเนาะอ่าเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ กลุ่มของปลานะคะ ปลานะเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคราวที่แล้วเราก็เรียนไปแล้วนะคะ เรื่องสัตว์เลือดอุ่นเลือดเย็นเนาะปลานะคะเป็นสัตว์เลือดเย็นนะ หายใจด้วยเหงือกนะคะ มีครีบเนาะ บางชนิดไม่มีเกล็ด บางชนิดก็มีเกล็ดนั่นเองนะคะอ่าผสมพันธุ์นะคะ แล้ววางไข่จำนวนมากในน้ำ แต่คราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าวาฬ แมวน้ำ พยูนนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ไม่ใช่ปลา เพราะว่าทำไมคะ หายใจด้วยปอดนั่นเองนะคะ ปลาพยูนนะคะอ่าพยูนนะคะ วาฬนะคะอ่าแมวน้ำมันหายใจด้วยปอด เพราะฉะนั้นเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เด็กๆ อย่าจำผิดนะ ต่อมานะคะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หรือเรียกอีกอย่างว่า สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองนะคะ เด็กๆอ่าก็คือเป็นสัตว์เลือดเย็น ครูมีเทคนิคในการจำ ถ้าเป็นสัตว์เลือดเย็นเด็กๆลองคิดดู ว่าไหนที่อาศัยอยู่ในน้ำส่วนมากจะเป็นสัตว์เลือดเย็น แต่ถ้าอาศัยอยู่บนบกจะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้คือเทคนิคการจำนะ อ่า สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ก็เป็นสัตว์เลือดเย็นนะลูก หายใจด้วยเหงือกนะคะ เมื่อโตเต็มวัยจะหายใจด้วยปอดและก็ผิวหนังนั่นเองนะคะ อ่า ตัวอ่อนจะไม่มีขานะ อาศัยอยู่ในน้ำ แต่โตเต็มวัยก็จะอาศัยอยู่บนบกด้วยนะคะ อ่า เรามาดูกัน ต่อมานะคะ สัตว์จำพวกนกหรือเรียกว่าสัตว์ปีกนะคะ ก็จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะลูก หายใจด้วยปอดนะคะ ขาคู่หน้าพัฒนาเป็นไปเป็นปีกนะคะ ก็จะมีจะน้อย ปากแข็ง ครูบอกแล้วไงว่าถ้าอาศัยอันไหนอาศัยอยู่บนบกส่วนมากจะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ อ่า ต่อมานะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ก็เป็นสัตว์เลือดอุ่นเหมือนกันนะคะ หายใจด้วยปอดนะคะ ผิวหนังเรียบแบนนะคะ มีขนแบบเส้นผมนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ อาศัยอยู่บนบก แต่มีบางชนิดเท่านั้นนะคะ ที่อาศัยอยู่ในน้ำ ที่ครูบอกก็คือมีพยูนนะคะ มีโลมา มีวาฬ แล้วก็มีแมวน้ำค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ ของ สัตว์ <coughs> มีกระดูกสันหลังนะคะ คือสัตว์เลื้อยคลานนะ ก็เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ เพราะสัตว์เลื้อยคลานนะคะ อยู่ในน้ำนะ ก็คือจระเข้นะคะ อ่า เต่า <coughs> หายใจด้วยปอดเหมือนกันนะคะ ผิวหนังแห้ง ลำตัวมีเกล็ดปกคลุมนะคะ วางไข่บนบก ไข่มีเปลือกแข็งหุ้มนะคะ อันนี้คือสัตว์มีกระดูกสันหลังมีห้าประเภท แต่สัตว์เลือดอุ่น สัตว์เลือดเย็นคืออะไรนะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ สัตว์เลือดอุ่นคืออะไร สัตว์เลือดอุ่นนะคะ อุณหภูมิของร่างกายจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ครูเคยบอก สมมุติคนอุณหภูมิอยู่ที่สามสิบเจ็ด พอเวลาอากาศสภาพแวดล้อมอุณหภูมิยี่สิบห้า คนก็ยังอุณหภูมิสามสิบเจ็ดอยู่เหมือนเดิมนะคะ จะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม แต่ถ้าเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ อุณหภูมิของร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งแวดล้อม เช่น สมมุติว่าอุณหภูมิเต่านะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ แต่สภาพแวดล้อมอยู่ ยี่สิบห้า เต่าก็จะเปลี่ยนสภาพอุณหภูมิของตัวเองให้กลายเป็น ยี่สิบห้า นะคะ คือจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า ต่อมาเรามาดูเรื่องการปฏิสนธิภายในกัน การปฏิสนธิภายในนะคะ คืออสุจิผสมกับไข่ภายในตัวเมีย เช่นสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ แล้วก็สัตว์ปีก แล้วก็ปลาบางชนิดนะคะ เช่นปลาหางนกยูง ปลาสอด ปลาเข็ม พวกนี้จะปฏิสนธิภายในคือ อสุจิผสมไข่นะคะ ผสมไข่ภายในตัวเมีย แต่ถ้าปฏิสนธิภายนอกเด็กๆรู้ไหม ปฏิสนธิภายนอกก็คืออะไร อสุจิผสมกับไข่ภายนอกตัวเมีย จะไม่ง่ายเลยว่าปฏิสนธิภายใน อสุจิกับไข่ผสมภายในตัวเมีย แต่ถ้าปฏิสนธิภายนอก เซลล์อสุจิกับไข่จะผสมภายนอกตัวเมีย เช่นอะไรบ้างคะ เช่นปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ กุ้งปูหอยดาวทะเลพวกนี้นะคะ จำง่ายๆก็คือกลุ่มของสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะคะ หรือสะเทินน้ำสะเทินบก และกลุ่มของปลานั่นเองที่ปฏิสนธิภายนอก แต่ถ้าปฏิสนธิภายในก็คือมีกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ อันนี้ให้จำไว้นะ อ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้คือ อันนี้นะคะคือการสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์ของสัตว์นะ อ่ะ เขาบอกว่าในระหว่างการผสมพันธุ์นะคะ สัตว์ตัวผู้จะปล่อยน้ำเชื้อออกมานะคะ อ่า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ คือเซลล์อสุจิ เข้าผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือเซลล์ไข่ ก็คือเซลล์อสุจินะคะ กับเซลล์ไข่ผสมพันธุ์กันนะคะ เขาเรียกว่าการปฏิสนธินี่เห็นไหม อ่ะ เขาเรียกว่าการปฏิสนธิแต่แบบอาศัยเพศ อ่า การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ ก็คือไข่กับอสุจิผสมกันนะคะ เขาเรียกว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ แต่ปลากัดนะคะ เซลล์อสุจิผสมกับเซลล์ไข่ภายนอกร่างกายเพศเมีย ทำให้เป็นการปฏิสนธิภายนอกที่ครูพูดแล้วเมื่อกี้นะคะ คือกลุ่มของปลา แล้วก็การปฏิสนธิภายในก็คืออสุจิกับไข่ผสมกัน แต่ผสมกันภายในตัวเมีย ภายในร่างกายตัวเมียนะคะ ก็เลยเรียกว่าปฏิสนธิภายในเนาะ ต่อมานะคะ คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ ก็คือการสืบพันธุ์ของสัตว์บางชนิดนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเลยนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เช่นไฮด้า เห็นไหมคะ ไฮด้านอกจากจะสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศแล้วก็ยังสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้ด้วยนะ อ่ะ เรามาดูกัน ไฮด้านะคะ เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะเด็กๆเนาะ อ่า อยู่ในกลุ่มเดียวกับแมงกะพรุนนะคะ ลำตัวเล็กมากเลยนะ ไฮด้านะคะ เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือจะมีหน่อ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหม อ่า ตรงนี้จะมีหน่อ เขาจะสร้างหน่อออกมานะคะ พอ พอหน่อตัวเนี้ยเจริญเติบโตนะคะ พร้อมที่จะเต็มวัยแล้วนะคะ ก็จะทำไมคะ หน่อ แบบนึงนะ หน่อตรงเนี้ยค่ะ ที่ครูชี้ไว้นะคะ เรียกว่าหน่อ เมื่อคือไฮด้าเนี่ยสร้างหน่อใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาหน่อเนี่ยทำไมคะ อ่า โตเต็มวัยแล้วนะคะ มันก็จะหลุดออกมา เด็กๆเห็นไหม ก็จะหลุดออกมา กลายเป็นไฮด้าอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เลยเรียกว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือไม่จำเป็นต้องมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คืออสุจิกับไข่นั่นเอง ไฮด้าไม่ได้ใช้เซลล์อสุจิกับเซลล์ไข่ผสมพันธุ์กัน แต่ไฮด้าใช้โดยการแตกหน่อ ทำให้ทำไมคะ ทำให้ค่ะอะไรคะ อ่า ทำให้เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนั่นเองเนาะ อ่า ต่อมานะคะเรามาทวนเรื่อง สัตว์เลือดอุ่นสัตว์เลือดเย็นกันนะคะสัตว์เลือดอุ่นคืออะไรนะคะก็คือ คือรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่นะคะก็คืออุณหภูมิของร่างกายเรานะคะจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิ สิ่งแวดล้อมที่ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะก็คือสัตว์ปีกกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพราะว่าอะไรให้จำไว้เพราะมันอยู่บนบกนะคะมันก็เลยเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะเทคนิคการจำนะต่อไปสัตว์เลือดเย็นนะคะก็คืออุณหภูมิของร่างกายจะไม่คงที่นะจะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งแวดล้อมที่คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ สมมุติว่าที่ครูบอกว่าเต่าอายุสมมติว่าอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดพออุณหภูมิแวดล้อมยี่สิบห้าเต่าก็จะเปลี่ยนไปเป็นอุณหภูมิยี่สิบห้านะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมนะ ก็คือมีก็คือพวกที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะก็ปลาสะเทินน้ำสะเทินบกแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะคะก็เลยเป็นเทคนิคการจำว่าสัตว์กลุ่มไหนนะคะที่อาศัยอยู่บนบกก็จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นถ้าอาศัยอยู่ในน้ำก็เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะลูก ต่อมานะคะเรามาดูเรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันเด็กๆอ่าเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะคือกลุ่มสัตว์ที่ไม่มีกระดูกเป็นแกนกลางภายในร่างกายเด็กๆเคยดูไหมถ้าเป็นปลาทูเด็กๆกินปลาทูใช่ไหมคะมันจะมีก้างก็คือมี แกนกลางยาวเลยแล้วค่อยเป็นแฉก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 ใช่ไหมคะอ่าอันนั้นแหละค่ะคือกระดูกสันหลังแต่ถ้าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยจะไม่มีกระดูกแกนกลางเลยเด็กๆแล้วก็ไม่มีไขสันหลังด้วยนะคะอ่าซึ่งทำนะ หรือกระดูกสันหลังนะคะคือจะไม่พยุงจะทำหน้าที่พยุงโครงร่างของร่างกาย รวมถึงไม่สามารถสร้างพัฒนากระดูกขึ้นเองได้นะคะไม่สามารถพัฒนา สร้างกระดูกขึ้นเองได้พูดง่ายๆว่า สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยคือจะไม่มีกระดูกแกนกลางนะคะอ่าแล้วก็ไม่มีไขสันหลังนั่นเองเนาะ <coughs> เช่นหอยเม่นเห็นไหมคะหรือแมลงก็คือผีเสื้อผีเสื้อก็จะไม่มีกระดูกแกนกลางเห็นไหมลูกอ่าจะไม่มีเลยนะ ต่อมานะคะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะจำแนกไปเป็นหกประหกกลุ่มนะคะได้แก่อะไรบ้างได้แก่ ฟองน้ำเด็กๆเห็นไหมฟองน้ำนะคะไม่ใช่ฟองน้ำถูตัวนะลูกไม่ใช่ฟองน้ำถูตัวนะ ฟองน้ำถูตัวมันเป็นใยสังเคราะห์ที่ ผลิตขึ้นมาแต่อันนี้เป็นฟองน้ำที่มีชีวิต <coughs> นะคะก็จะเป็นแบบนี้เด็กเห็นไหมลำตัวก็จะเป็นโพรงนะคะแล้วก็มีรูพรุนโดยรอบเลยนะคะเพื่อรูพรุนเพื่ออะไรเพื่อแลกเปลี่ยนสารอาหารแล้วก็ขับถ่ายนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่นะคะฟองน้ำจะอาศัยอยู่ในทะเลเนาะอ่าไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนสัตว์ชนิดอื่นเลยนะคะกลุ่มแรกนะ ต่อมากลุ่มที่สอง สัตว์จำพวกลำตัวเป็นปล้อง เช่นอะไร ก็คือจะมีลำตัวยาวนะคะ คล้ายวงแหวนเลย เด็กๆเห็นในภาพไหม คือภาพอะไรลูก ของไส้เดือนนั่นเองนะคะ อ่า จะมีผิวหนังนะคะ เปียกชื้นนะคะ ไว้ทำอะไร ไว้แลกเปลี่ยนก๊าซในการหายใจที่ผิวหนังนั่นเองนะคะ บางชนิดนะคะก็มีสองเพศอยู่ภายในตัวเดียวกันนะคะ เช่นไส้เดือนเนาะ มีสองเพศอยู่ในภายเดียวกันนะ เช่นอะไรบ้าง ไส้เดือนนะคะ ปลิงน้ำจืด หรือทากดูดเลือด พวกนี้อยู่ในสัตว์จำพวก อ่า เป็นลำตัวเป็นปล้องนั่นเองนะคะ ต่อมาประเภทที่สามนะคะ คือสัตว์จำพวกหอยและหมึกนะคะ อ่า ลำตัวก็จะอ่อนนิ่มนะคะ อ่า มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ รวมถึงมีโครงสร้างแข็งอยู่ภายในลำตัวนะคะ และมีหนวดนะคะ ที่ใช้ในการเคลื่อนที่โครงสร้างแข็งภายในลำตัวคืออะไร เด็กๆเคยเห็นปลาหมึกไหม หมึกไหมลูก ที่เวลาเราจะกิน มันจะมีแกนใสๆอยู่ในตัวมัน เวลาเราดึงออกมาต้องดึงออกมาก่อน อันนั้นแหละค่ะคือโครงร่างแข็งนะลูก เช่นอะไรบ้างหอยฝาเดียวนะคะ หอยสองฝา แล้วก็หมึกชนิดต่างๆ พวกนี้ก็เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะคะ เด็กๆ อ่า ต่อมาประเภทที่สี่นะคะ พวกผิวหนามนะ อ่า เช่นปลาดาวเห็นไหมคะ ก็คือผิวหนังลำตัวจะหยาบ แล้วก็ขรุขระมากเลยนะคะ มีสารประกอบของหินปูนนะคะ เป็นองค์ประกอบหลักนะ ไม่มีส่วนหัวนะคะ อ่า ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทะเลนะลูก เช่นดาวทะเล แล้วก็หอยเม่น พวกนี้ก็เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ คือประเภทที่ห้า คือสัตว์จำพวกลำตัวกลวง หรือลำตัวมีโพรงนะคะ เช่นอะไร ก็จะมีรูปร่างนะคะ คล้ายทรงกระบอก มีลำตัวเป็นโพรงกลวงนะคะ มีช่องเปิดออกจากปลายลำตัวเพียงช่องเดียวนะคะ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทะเลนะคะ เด็กๆเคยเห็นไฮด้าไหมที่ครูให้ดูไปแล้ว ตัวนี้แหละค่ะคือไฮด้านะ ใช้อาศัยแบบไม่อาศัยเพศคือการแตกหน่อใช่ไหมคะที่ครูสอนไปแล้วนะคะ เมื่อหน่อไฮด้าเนี่ยจะสร้างหน่อขึ้นมา เมื่อหน่อเนี่ยเจริญเติบโตเต็มเต็มวัยแล้ว มันก็จะหลุดออกไปเป็นไฮด้าอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่า เช่นอะไรบ้างลำตัวกลวงนะคะลำตัวมีโพรงก็เช่นแมงกะพรุนนะคะ แล้วก็ปะการัง แล้วก็ไฮด้านั่นเองนะคะ ต่อมาประเภทสุดท้ายนะคะ พวกขาปล้องนะคะ ก็คือพวกแมลงนะคะ หรือว่าแมงนะ อ่า มีลักษณะขาต่อกันเป็นข้อนะคะ มีสามส่วน คือส่วนหัว หัวนะคะ อก แล้วก็ท้องนั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูกัน ถ้ามีหกขาเราเรียกว่ากลุ่มแมลง ฟังนะ หกขา หกขา เราเรียกว่ากลุ่มแมลง เช่น ยุง มด ผีเสื้อ แต่ถ้าสัตว์ที่มีแปดถึงสิบขานะคะ แปดถึงสิบขา จะเป็นกลุ่มของแมงนะคะ แมงนะ แมง จะเช่น แมงมุม แมงป่อง และแมงดาทะเล จำง่ายๆ หกขาแมลง แปดถึงสิบขาคือแมงนะคะ อ่า อันนี้ก็จบเรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังไปแล้วนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็มีหกกลุ่มด้วยกันนะ อ่า ก่อนที่ เราไม่มีใบงานนะ ใบงานก็คืออยู่ในคาบที่แล้ว คือเรื่องสัตว์ มีกระดูกสันหลัง ถ้าข้อไหนเด็กๆทำคราวที่แล้วไม่ได้ให้เด็กๆมาทำในคลิปนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปให้ครูดูด้วยนะ สองใบงานนะคะ อ่า จากคราวที่แล้วนะคะ เด็กๆถ่ายรูปให้ครูดูในไลน์นะ ก่อนที่เราจะเจอกันใหม่นะคะ คาบเรียนหน้านะ ให้เด็กๆพิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ ไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้ครูกิ๊กด้วย เพื่อเด็กๆนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ ในการเรียนวิชาต่างๆที่ครูกิ๊กสอนนะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเจอกันใหม่คาบเรียนหน้า เด็กๆก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเปิดเรียนกันเมื่อไหร่นะ เด็กๆก็ขยันเรียนนะคะ ขยันทบทวนบทเรียนนะ ช่วยๆกันนะคะ อ่า เราต้องผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันนะ ออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆก็ต้อง สวมแมสนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ เวลาเด็กๆจะหยิบขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะ เราจะผ่านโควิดรอบนี้ไปด้วยกันค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย